โอ้ ครับสวัสดีครับ เราก็มาที่อู่ช่างเตี้ยนะครับผม มา ดูเจ้ามิกกี้เมาส์ครับ เจ้าหกล้อมิกกี้เมาส์เสร็จหรือยัง ไอ้คันนี้ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปิกอัพ ช่างเตี้ยทำให้หรือยังครับ เดี๋ยวเรา เดินไปดูกันครับ ก็ จะอะไรอะไรก็ให้แต่ซื้อใหม่เนาะ อันไหนที่พอทำได้เราก็ทำเนาะ ซื้อใหม่เราก็ไม่มีตังค์โอ้ยังไม่ได้ทำให้เลยครับ ยังอยู่เหมือนเดิม จะมีอะไรก็ให้แต่ซื้อใหม่ ถ้ามีตังค์มันก็ไม่ยากหรอกแต่มันสำคัญที่ตังค์นี่แหละ เตี้ยยังไม่ได้ทำให้เลย เจ้าหกล้อมิกกี้เมาส์ ช่างเตี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไหนก็ไม่รู้กี้นี่ ยังไม่ได้ทำรถให้เลย เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าสายลมเล็กๆนี้จะมีไหม เราก็ เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนครับ ให้ทำทำด้ามทำอะไรให้มันเสร็จก่อน แล้วก็ค่อย ค่อยว่ากันทีหลัง แต่ตอนนี้ขี่รถไปไหนก็ไม่รู้ช่างเตี้ย ไม่มีใครอยู่อู่เลย ยังไม่ได้ทำครับด้ามเกียร์ ก็จะ ได้ โอ้ โอ้ย ทำให้มันเสร็จร้อยทำให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อย ช่างเตี้ยยังไม่อยู่ อืม ช่างเตี้ยไม่อยู่ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไหน เขาก็บอกว่าแต่ผมมีตังค์ผมไม่มีตังค์แต่ผมมีตังค์ผมซื้อใหม่แล้ว ไม่ต้องมาให้คอยดัดแปลงแบบนี้หรอก ตอนนี้ก็ซื้อใหม่ไปแล้ว โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย <laughs> เจ้าหกล้อเมื่อกี้เมาส์ น่าสงสารจริงๆเลย เดี๋ยวไปถามช่างเตี้ยดูก่อน ต้นไม้ ต้นไม้ มีทั้งต้นประดู่มีทั้งต้นยางยางนา ต้นมะขาม มีทั้งต้นมะพร้าว ชอช่างเตี้ย
กับดักธรรมดาเอาดักเลยว่า วานเอา ไปบล็อก
ชอช่างเตี้ยทำไมไม่เอาสีมาพ่นด้วยช่าง หรือพ่นสีดำ
โอ้ คือพ่นยังไง
พ่นสีดำบ่ นู่นนะไอไอรอยเชื่อมนะไอรอยเชื่อมนะ
ใครก็ใครก็เคยพ่น ใครก็เคยพ่นเขาก็พ่นแบบนี้แหละ
อืมก็สีสีไอ้นั่นดีสีของมันดี
อีไม่เกี่ยวดอกสีไหนก็ได้
แค่พูดแค่นี้เองต้องเสียงสูงใส่เนาะ
สีไหนก็ได้
ต้องขึ้นเสียงสูงเนาะ
ไม่ใช่ พ่นสีไหนก็ไม่ผิด
แล้วว่างว่างอย่างนี้
ฮะ
ว่างอย่าง
ยังแล้ววันนี้เก็บงานให้เขาก่อน
เก็บงานนี้ก่อน
ไปครอบยิงไล่ยิงข้าง
แล้วว่างตอนไหน
เออน่ะ
<laughs> ดัดแปลงใหม่เลยเนาะ
จะดันยังไง
วาดเจาะรูใหม่เลยนะ
โอ้
เอาเหล็กหนาๆหน่อย อีช่างเตี้ยทำได้อยู่แล้วเลยแต่ ไม่ทำน่ะ
เอา
คือให้เจ้าของรถเขา ทำนั่นสิยังไง แต่อยู่ในหัวสมองหมดแล้วแต่ไม่ ทำให้สักที ทำไอ้นั่นปุ๊บก็ต้องเอาไปต่อไอ้แตรลมอีกอู้ ยากเลยตอนนี้ปัญหาใหญ่เลย ถ้างั้นเดี๋ยวขนส่งมันก็คิดตังค์อีกเลยเนาะ ไปเปิดแตรก็มีแต่แตรลมใช่ไหม
มันเปิดอยู่บ่เราก็ว่ารถผมยังไม่ได้ทำแตรมา มันไม่ต่อให้อยู่บ่
<laughs> มันต่อแตรลมตรงเลยดิ
รถตัดออกก่อนแล้ว
<laughs> ไม่มีแตร
อืม
อ่ะคลิปนี้บายบายครับ